ถ้าคุณพ่อของเราเนี่ยไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ก่อนที่ท่านจะจากไป อย่างในหนังเรื่องลักกันวันตาย นะครับ แบบนี้นั้นเราจะสามารถไปถอนเงินจากบัญชีธนาคารของคุณพ่อได้ไหม หรือว่าจะต้องจัดการอย่างไรดี ใครได้ดูหรือยังครับ หนังซีรีส์ของไทยที่เข้าฉายทาง Netflix เรื่องลักกันวันตาย เป็นเรื่องราวของนายธนาคารสองคนนะฮะที่แอบลักลอบนำเงินในบัญชีของคนที่ เสียชีวิตแล้วออกมาใช้ส่วนตัวนะครับ ซึ่งทำให้ ลูกของผู้ตายเนี่ย ที่เป็นทายาทตามกฎหมายนะครับ ต้องออกตามหาเงินก้อนนั้น เพราะว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้ทิ้งพินัยกรรมใดๆเอาไว้ พวกเราสงสัยกันไหมครับว่า หากเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยพ่อแม่เราจากไปอย่างกระทันหัน โดยที่ไม่ได้บอกเราเลยว่ามีทรัพย์สินอยู่ตรงไหน แล้วก็ไม่ได้เขียน พินัยกรรมใดๆเอาไว้ เราในฐานะที่เป็นลูกจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ วันนี้พี่เอนะครับจะมาเล่าให้ฟังนะเป็นเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ เมื่อมีผู้เสียชีวิตนะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการแจ้งตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ผู้ที่พบศพนะครับ มีหน้าที่แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่เพื่อออกใบมรณบัตรให้ครอบครัว หรือทายาทนำเอกสารไปใช้ดำเนินการในเรื่องอื่นๆต่อไป ในกรณีที่จะแจ้งตายนะครับ จะต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ผู้อำนวยการ ทะเบียนอาจจะขยายเวลาให้ได้ไม่เกิน เจ็ด วัน ถ้าเกินจากนี้ จะต้องเสียค่าปรับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของตัวหนังซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ที่มาถึงคำถามที่เราจะเข้าถึง บัญชีของผู้วายชนได้อย่างไร สิ่งแรกเลย สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ เราเดินไปที่ธนาคารเนี่ย ธนาคารจะไม่ให้ข้อมูลใดๆกับเรา นะครับ เต็มที่ก็อัปเดต statement ธนาคารจะไม่ให้เราถอน นะครับ เมื่อธนาคารทราบเรื่อง เขาก็จะอายัดบัญชีเอาไว้ เมื่อมีคนไปแจ้งธนาคารถึงการเสียชีวิตของเจ้าของบัญชีนะครับ เงินในบัญชีนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นทรัพย์มรดกทันที และจะถูกระงับการทำธุรกรรม ทำให้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ทันทีนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ทายาทโดยธรรมนะฮะ จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้มีคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการกองมรดก และยิ่งถ้าเกิดว่ามีลูกหลายคนนะครับ ลูกแต่ละคนก็ต้องเซ็นยินยอมว่าจะแต่งตั้งใครเป็นผู้ดำเนินการเป็นผู้จัดการกองมรดกนะครับ ซึ่งก็ต้องไปยื่นเรื่องต่อศาลแล้วก็ต้องรอศาลประกาศ สามสิบ วันเพื่อตามหาว่าจะมีใครคัดค้านไหมนะผู้จัดการกองมรดกเนี่ยก็คือตัวแทนทางกฎหมายที่ถูกแต่งตั้งจากศาลมีหน้าที่เป็นผู้จัดการทรัพย์สินให้กับทายาททุกคนและชำระหนี้สินของ ผู้เสียชีวิต ในกรณีที่ผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมมรดกเอาไว้ล่วงหน้าทายาทโดยทำตามลำดับก็จะได้เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ตามมรดก นะครับเรียงตามลำดับตามนี้ หนึ่งนะครับผู้สืบสันดาน นะ คือคือลูกลูกของผู้วายชนนะครับสองนะครับบิดามารดานะอ่า แล้วก็สามไล่ลงมาพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันคือถ้าเป็นข้อหนึ่งกับข้อสองแล้ว ก็แบ่งหมดนะครับแต่ถ้าไม่มีข้อหนึ่งไม่มีข้อสองเราก็จะเป็นมาดูเรื่องของพี่น้องร่วมบิดามารดาแต่ถ้าไม่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาก็ไปดูพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดานะครับ ปู่แล้วถ้าเกิดไม่มีเลยมาถึงก็จะไปลำดับที่ห้าปู่ย่าตายาย ไม่มีอีกก็ไปลำดับที่หกลุงป้าน้าอาทายาทดังกล่าวนะครับก็มีสิทธิ์ยื่นคำร้องเพื่อขอแต่งตั้งเป็นผู้จัดการกองมรดกได้ทุกคนได้ทุกลำดับแต่ก็ ไล่กันไปตามลำดับนะครับซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะต้องจ้างทนายหรือจัดการยื่นคำร้องได้ด้วยตัวเองก็ได้นะครับโดยรวบรวมการยื่นต่อศาลแพ่ง ยุ่งยากไหมครับนะเมื่อได้เป็นผู้จัดการกองมรดกแล้วเราก็ไปติดต่อธนาคารโดยเบื้องต้นเนี่ยให้ก็นำเอกสารไปนะถึงจะธนาคารถึงจะให้ถอนเงินออกมาได้จากนั้นผู้จัดการกองมรดกนะครับก็จะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะปิดบัญชีโอนเงินในบัญชีหรือจะเปลี่ยนชื่อบัญชีเงินฝากให้เป็นชื่อตนเองก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้จัดการกองมรดกครับว่าการที่ไม่เขียนพินัยกรรมมันยุ่งยากนะครับแต่ในระหว่างการดำเนินการเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยสามสิบวัน นะครับในการดำเนินการแต่ละขั้นที่จะถอนเงินไม่ว่าจากธนาคารหรือว่าจากหุ้นจาก กองทุนต่างๆที่เราไปลงเอาไว้นะครับถ้าเราไม่มีการวางแผนเอาไว้วันที่เราจากไปทายาทของเราก็จะวุ่นวายแล้วเงินที่เราจะได้ตกไปสู่ทายาทอาจจะถูกแบ่งไปสู่คนอื่น ที่เราอาจจะไม่ได้เต็มใจอยากจะแบ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นข้อบังคับตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็จะต้องมีการวางแผนแล้วก็ทำพินัยกรรมเอาไว้หรือ นะครับในระหว่างที่ดำเนินการถ้าเรา เป็นห่วงนะครับเราอาจจะทำ ประกันเพื่อให้มีเงินสด ทันทีพร้อมใช้ให้กับลูกหลักล้าน นะครับให้เขามีเงินหมุนเวียนในวันที่เราจากไปอย่างกระทันหันให้เขามีเงินที่จะจัดงานให้เขามีเงินเงินที่จะชำระหนี้สินชำระค่าใช้จ่ายรายเดือนได้ก่อนนะครับเพราะว่าทรัพย์สินที่เรามีอาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์มันโอนถ่ายเปลี่ยนขายมันก็ยุ่งยากมันต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ